สวัสดีครับท่านผู้ชม นะกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับคราวนี้นะจะเป็นโค้งสุดท้ายนะครับนะที่จะโชว์หวยกระดานนะครับ นะก็กลับมาตามคำสัญญานะครับว่าเราจะคำนวณหาเลขเด่นเอามารวมกันกับ นะดาวกาลกินีวันประจำวันนะครับเพื่อที่จะได้ดักทางของกองสลากได้บ้างนะอย่างน้อยๆนี่นะก็ยังต้องเข้าทั้งตัวสองตัวนะครับนะ อย่างที่เราจะ เรียกว่าย้อนหลังทบทวนให้ฟังนะครับว่า ลัคนาอยู่ราศีกุมสิบเก้าองศาห้าสิบลิบดานะครับ เสวยนักษัตริย์เทวีฤกษ์นะครับ นะ ตนุลักษ์เป็นราศีกุมบ้านเบอร์แปด กาลีจึงเป็นเลขห้านะครับแสดงว่ามีห้าหนึ่งตัวแล้วนะ อ่าแล้วก็ลัคทวราสังสะเป็นเลขสี่ กาลีจึงเป็นเลขสามแสดงว่ากาลีมีห้ามีสามนะครับ หวยออกวันพฤหัสนะกาลีมีเลขเจ็ดนะครับก็เท่ากับว่า กาลกินีมีสามมีห้ามีเจ็ดนะครับนะ มาดูกันนะครับ ซึ่งตามสถิติแล้วถ้าเจ็ดมันเพิ่งออกไปทั้งบนทั้งล่างเนี่ยนะครับก็จะเหลือกาลีแค่สองตัวคือเบอร์ห้ากับเบอร์สามที่มัน ค่อนข้างที่จะเด่นชัดออกมานะครับมีห้ามีสามนะครับ นะ เพราะว่าตัวกฎข้อที่สี่ นะเราจะมีตัวเลือกอีกตัวหนึ่งที่บอกว่า นะหลังหวยออกแล้วนะ วันที่หวยออกเนี่ย ข้อสี่เนี่ย นะหลักหน่วยมันแรมเก้าค่ำมันก็คือเลขห้า นะแล้วห้าก็พอดีท้องแก่จัดด้วยแล้วก็เป็นกาลีด้วยนะครับนะก็เท่ากับว่าห้างวดนี้เต็งจ๋าเลยนะครับ มาแบบประเภทว่าเราจะเล่นตัวเดียวก็ได้ก็คือเลขห้าวิ่งห้าไปเลยนะครับ งวดต่อไปนะวันที่ หวยออกก็คือวันเสาร์ขึ้นสิบเอ็ดค่ำเดือนสิบสองนะครับ นั้นนะงวดต่อไปเนี่ยกฎข้อที่สี่เนี่ยขึ้นสิบเอ็ดค่ำมันเป็นเลขหก แสดงว่ามีห้ามีสาม มีหกนะครับนะนั้นแล้ว ที่ผมคำนวณออกมานะครับมันก็จะมีเลขสองเลขสามเลขแปด นะ แล้วก็ เลข ศูนย์นะอ่าทีนี้เราก็จะเข้าเรื่องของเรานะครับ เราต้องโชว์หวยกระดานนะครับ เราต้องโชว์หวยกระดานว่า ตัวไหน มันเด่นตัวไหนมัน มีสิทธิ์ที่จะมาก็เท่ากับว่าอยู่ในดุลยพินิจของท่านผู้ชม จับตัวเลขกันเอาเอง นี่มาแล้วนะครับ ดูนะดูเอานะครับ นะครับว่าตัวไหนที่เราชอบนะครับ แล้วก็จับเลยนะครับ นะกาลีมีเลขห้าเลขสามนะครับนะ แล้วก็ ตัวคำนวณน่ะ มันมีเลขเจ็ดเลขสองเลขศูนย์นะครับ ที่ว่าเป็นตัวเด่น ลองจับดูนะครับนะ เราก็ไม่รู้หรอกนะครับว่ากองสลากเนี่ย นะเขาประชุมกันแล้วเนี่ยงวดนี้เขาจะเอาอะไร นะแต่ก็ยังมีแนวโน้มสูงนะครับที่จะเป็นเบิ้ลนะครับ ระวังเบิ้ลนะครับ นะคราวที่แล้วเบิ้ลเจ็ดคราวนี้อาจจะเบิ้ลหกก็ได้ใครจะรู้ <laughs> นะครับนะ นะ อยู่ที่อยู่ที่โชคดีของแต่ละท่าน ถ้าท่านมีโชคนะครับเดี๋ยวท่านก็จะได้ตังค์นะ วันนี้นะครับ <coughs> ก็ หมดเรื่องเกี่ยวกับหวยกระดานนะครับ นะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมด้วยนะครับจะได้ไม่ต้องมาทวงว่าหวยกระดานมายัง โค้งสุดท้ายออกหรือยังเพราะว่า ท่านผู้ชมไม่ได้กดไลค์กดแชร์ไงมันเลยไม่เด้งขึ้นมาถ้าท่านกดไลค์กดแชร์มันก็จะ เด้งขึ้นมาให้คนที่กด ลงทะเบียนแล้วเนี่ยก็คือกดไอตัวที่ว่ากด ไอตัวลงทะเบียนแล้วเนี่ยนะครับมันก็ไม่ต้องกดอีกนะกดแค่กดไลค์กดแชร์ก็พอนะครับนะมันก็จะออกมาให้ท่านทันทีที่มีเทปออกมามันก็จะโชว์ขึ้นมานะครับนะนะแล้วก็สนใจดูดวงนะครับสนใจทำดวงสงครามหาฤกษ์คลอดหาฤกษ์มงคลต่างๆตั้งชื่อนะครับ นะหรือว่าติดต่อวัตถุมงคลต่างๆก็มีให้ท่านเลือกนะครับให้เหมาะสมกับเหตุการณ์ที่ท่านต้องการนะครับมันจะมีวัตถุมงคลด้วยนะครับนะแล้วก็เดี๋ยวพอน้องนุชนี่นะสิ้นเดือนนี้กลับมานะครับนะก็เขาก็จะมีโปรโมชั่นนะดีๆมาฝากท่านนะครับรับรองผลงานรับรองคุณภาพนะครับทำคิ้วสักปากออกมาแล้วถูกใจแน่นอนเทคนิคนี่นะครับนะมาจากทั้งเวียดนามนะครับแล้วก็มาทั้งจากเกาหลีนะครับถือว่าเรียนมาทั้งหมด ห้าหก อาจารย์นะครับเพื่อที่จะมาทำให้ท่านผู้ชมนั้นเฮงเฮงปังปังรวยรวยแน่นอนครับวันนี้ก็รบกวนเวลาเพียงเท่านี้นะครับนะแล้วเราพบกันใหม่นะครับหลังหวยออกขอให้โชคดีร่ำรวยเงินทองทุกท่านนะครับสวัสดีครับ